ภรรยาของเขาคิดว่าเขาขับรถเร็วเกินไปจนทำให้พลาดทาง ดังนั้นทั้งคู่จึงมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง สุดท้ายชายคนนั้นก็ต้องกลับรถแต่ยังไม่ทันได้ขับไปไกล รถยนต์ออฟโรดกำลังพุ่งมาทางพวกเขา ดูเหมือนว่าคนขับรถนั้นไม่เห็นพวกเขา ในขณะที่ตกใจชายคนนั้นรีบหักพวงมาลัย ผลก็คือรถยนต์เสียการทรงตัว และพุ่งลงไปในหลุมข้างทาง โชคดีที่ชายคนนั้นไม่บาดเจ็บเมื่อเขาฟื้นขึ้นมา แต่ภรรยาของเขาสลบไป ลูกสาวก็ได้รับบาดเจ็บไม่สามารถขยับตัวได้ ลูกชายคนเล็กถูกกิ่งไม้เข้าที่ต้นขาและหมดสติ โชคดีที่ไม่นานหลังจากนั้น หัวหน้าตำรวจในเมืองพบเห็นรถของพวกเขา เขารีบโทรเรียกหมอมาช่วยเหลือ เพราะในเวลากลางคืนปีศาจจะปรากฏตัวในเมืองนี้ ถ้าไม่สามารถช่วยพวกเขาก่อนที่ฟ้ามืด พวกเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ทุกคนในเมืองนี้ต้องกลับบ้านก่อนที่ค่ำคืนจะมาถึง เพราะทุกครั้งที่ค่ำคืนมาถึงปีศาจจะปรากฏตัวขึ้น แต่ช่างน่าเสียดายในชั่วโมงก่อนค่ำรถบ้านคันหนึ่งที่กำลังขับผ่านเกิดอุบัติเหตุ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรม หัวหน้าตำรวจรีบพาภรรยาและลูกสาวของชายคนนั้นกลับไปยังเมือง เพราะเด็กชายถูกกิ่งไม้ทิ่มเข้าที่ต้นขา ตอนนี้ไม่สามารถขยับตัวได้ เขาต้องผ่าตัดในรถบ้านในเวลากลางคืน เมื่อค่ำคืนค่อยๆมาถึง หัวหน้าตำรวจรีบปิดหน้าต่างทั้งหมดในรถบ้าน เมื่อเวลาผ่านไป เสียงแปลกๆดังขึ้นนอกรถบ้านอย่างรวดเร็ว หัวหน้าตำรวจรีบโน้มตัวไปดูผ่านหน้าต่าง และเห็นกลุ่มคนกำลังเดินเข้ามาหารถ ทันใดนั้นเสียงที่ขึ้นไปบนหลังคารถดังขึ้น คุณหมอที่ตกใจรีบหยุดมือทันที โชคดีที่ปีศาจไม่สามารถเปิดหน้าต่างได้เอง เมื่อเสียงนอกรถค่อยๆเงียบลง ทั้งสองคนรีบทำการผ่าตัดให้เด็กชาย อย่างรวดเร็วทั้งสองทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ นำกิ่งไม้ออกจากต้นขาของเด็กชาย พวกเขานั่งเงียบๆรอคอยรุ่งอรุณ พวกเขาคิดว่าพอรุ่งสางครอบครัวจะได้กลับมารวมตัวกัน แต่ไม่คาดคิดว่าภรรยาและลูกสาวระหว่างทางกลับเมือง จะถูกสิ่งกีดขวางบนถนนทำให้ยางรถแตก เมื่อเห็นว่าค่ำคืนกำลังจะมาถึง พวกเขารีบลงจากรถวิ่งไปยังบ้านใกล้เคียงเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อพวกเขาวิ่งไปเคาะประตู คนในบ้านยังคงไม่ยอมเปิดประตู เพราะตอนนี้ฟ้ามืดสนิทแล้ว โชคดีที่ตอนนี้พี่สาวในบ้านไม่สามารถทนเห็นคนของตนถูกสัตว์ประหลาดทำร้าย จึงสั่งให้พวกเขาเข้ามา อย่างไรก็ตามเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ พี่สาวจึงสั่งให้มัดพวกเขาไว้ เวลาผ่านไปฟ้ากำลังจะสว่าง ทั้งครอบครัวในที่สุดก็ได้กลับมารวมตัวกัน